วัดเราหลวงปู่สุวัจน์เคยเรียกว่างมมุมสงบ ก็สงบจากโลกภายนอกอย่างหนึ่ง เรามามีโอกาสที่จะปลีกตัวออกมาได้ เรื่องทั้งหลายแหละที่เขาพูดกันที่เขาอะไรกันข้างนอกเราก็วางได้ตอนนี้ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าตอนถึงแม้ว่าจะห่างไป แต่ว่าใจมันยังกังวานอยู่ เขาพูดอย่างนั้นเขาพูดอย่างนี้เขาทำอย่างนั้นเขาทำอย่างนี้ อันนี้ก็ต้องรู้จักวางด้วยจนจะสงบจริงๆจนจะวิเวกจริงๆนี่ที่เขาเรียกว่าจิตวิเวก หมายความว่าเราไม่ได้นั่งคุยกับความคิดภายใน เราปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไป อันไหนที่เห็นว่าเป็นพิษเป็นภัยเราก็ปล่อยได้ ในขณะที่อยู่ในนี่นั่งภาวนานี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวกับลมหายใจเข้าออกเราก็ปล่อยไป ให้ฝึกไว้ เพราะเวลาสิ่งมาแรงมันก็มาแรงมาก ถ้าไม่วิชาที่จะปลีกตัวออกจากความคิดทุกอย่างทุกอย่างเราก็ปลอดภัย ถ้าเราว่าถ้ามันสำคัญเราก็เอา ในขณะนี้ให้มันอย่าให้ถึงแม้ว่าจะสำคัญยังไงก็ปล่อยมันไป เพราะบางครั้งเป็นอุบายของใจบอกอันนี้ต้องคิดนะนี่ต้องคิดนะ เรารู้จักแยกตัวออกมาต้องคิดจริงๆไหม จะมีประโยชน์จริงไหม จำเป็นที่จะต้องรู้จะต้องทำไหม ถ้าไม่จำเป็นเราก็ปล่อยไป สิ่งที่สำคัญเรา พิจารณาแล้วมันสำคัญจริงๆเอาเราค่อยทำ นี่เราเรียกว่าเรามีมุมสงบอยู่ภายใน เรามีนายทวาร ทวารบาลคอยดูแลสิ่งที่เข้าที่ออก มันจำเป็นที่จะต้องเข้าก็อย่าให้มันเข้า เวลาออกก็ให้มันออกเวลาจำเป็นจริงๆมีประโยชน์จริงๆ นี่เรียกว่ามีบ้านภายในมีมุมสงบภายใน รู้จักรักษา ทำไมงานใจของเราเหมือนสถานีรถรถเมล์ใครเข้าก็ได้ออกก็ได้ ไม่มีการควบคุมเลย เราก็ยากเราจะนอนที่นั่นก็ไม่ไม่ปลอดภัย แต่ถ้าเราว่าบ้านบ้านของเราเปิดปิด ได้ มีนายทวารบาลคอยดูแลก็สติคอยดูแล เราก็นอนสบายได้ ตื่นขึ้นมาแล้วก็สดชื่นขึ้นมาแล้ว มีมีกำลังวังชาที่จะต่อสู้ต่อไปได้ นี่เพราะฉะนั้นให้พยายาม สร้างมุมสงบภายในเอาวิชาจากนี้ไปก็เวลาออกจากวัดจะเอาวัดติดตัวไม่ได้แต่ว่าเอาวิชาติดตัวได้ มันจะได้ใช้ได้ทุกเมื่อ